สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่านสำหรับวันนี้ผมจะมาสรุป ล่างรวมทุก อี พี ให้ชมกันนะครับ แต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรไม่ได้ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าหากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือน ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย เก้าห้าหก โชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณ สรุปกันดูนะครับ <coughs> ล่างเนาะสรุป สามสีเลยงวดนี้เนาะ รูปร่างงวดนี้จะใช้แบบ เนาะ ใช้ อี พี ที่หนึ่งที่สองที่สามคัดเด่นนะครับคัดเด่นที่เทียบชน ใช้ อี พี ที่หนึ่งที่สองที่สามเทียบชน อี พี ที่สี่ถึงแปดเนาะล่างงวดนี้ลงไปแล้วแปด อี พี นะครับ อี พี ที่หนึ่งที่สองที่สามคัดเด่นเนาะ ของล่างชนสาม อี พี ที่ชนกันเนาะที่มีชนกัน สาม อี พี ชนกันตั้งแต่ สี่ถึงแปดแล้วก็บวกหนึ่งถึงสามด้วยเนาะ แล้วกำลังแปดนี่หมายถึงรวมแล้วชน แปด อี พี รวมแล้วชนแปด อี พี รวมแล้วชนหก อี พี นะรวมทั้งหมดเนาะ ทั้งหมดแปด อี พี ชนกันได้ตามนี้อันนี้ก็ <coughs> มีเจ็ดห้า เจ็ดหก เก้าหกเนาะที่ชนกันสาม อี พี เนาะ ไอ้หนึ่ง อี พี ที่หนึ่งถึงสามนี่มีชนสาม อี พี ก็จะเป็นเจ็ดห้า เจ็ดหก เก้าหกเนาะ รวมแล้วตัวนี้แปด อี พี แปด อี พี อันนี้หก อี พี และ สองตัวล่างชน สองในสาม อี พี หมายถึง ชนใน อี พี ที่หนึ่งกับสองหรือหนึ่งกับสามหรือสองกับสาม ก็มีชนกันก็อยู่ในกลุ่ม สีชมพูนี่นะครับ ก็ยกกำลังนี่หมายถึง อี พี ทั้งหมดหนึ่งถึงแปดนะ มีทั้งหมดหนึ่งถึงแปด ตัวเลขสีชมพูก็ได้มาจาก ไอ้ตัวชน หนึ่งถึงแปดนั่นแหละครับหนึ่งถึงแปดที่มันมีชนกันสองในสาม อี พี หนึ่ง กับสอง หนึ่งกับสามหรือสองกับสามก็อยู่ในกลุ่มสีชมพูนี่นะครับคัดคัดออกมาที่มันมีชนนะ สาม อี พี สอง อี พี ขึ้นไปจะมาเขียนในนี้เนาะเองนี่คือสอง อี พี ขึ้นไปนะ และ สองตัวล่างที่มีชนเนาะหนึ่งในสาม อี พี เนาะเนาะ อี พี ที่หนึ่ง อี พี ที่หนึ่ง หนึ่ง อี พี ที่สอง คือตัวนี้ อี ที่สาม คือตัวนี้นั่นเองนะครับ ที่มีชนหนึ่งถึงสาม อี พี ชนถึงสี่ถึงแปด เอาหนึ่งใน สองตัวล่างชนหนึ่งหนึ่งในสาม อี พี จะเป็นสีเหลืองนะ จะมี ชน อี พี ที่หนึ่ง หรือชน อี พี ที่สองหรือชน อี พี ที่สามเนาะ ก็อยู่ในกลุ่มสีเหลืองนี่ สี่ถึงแปดนะ หนึ่งในสาม อี พี ชนสี่ถึงแปดก็อยู่ในกลุ่มสีเหลืองนี่นะครับอะไร แล้วก็บวก กับ อี พี ที่ชนไปด้วยนั่นเอง หนึ่งสองหรือสาม บวก อี พี ชนไปด้วยก็ยกกำลังตามนี้เนาะนั่นเองรวมทั้งหมดนั่นเอง นี่คือ แยกออกโซนให้เนาะอันนี้พิจารณาเป็นอันดับหนึ่งอัน แถวนี้พิจารณาอันดับหนึ่งสีชมพูพิจารณาเป็นอันดับสอง สีเหลืองพิจารณาอันดับสาม และอันดับที่สี่ สองตัวล่างที่ไม่ชนหนึ่งในสาม อี พี เนาะหนึ่งถึงสาม อี พี นะ ไม่มีหนึ่ง ไม่มีหนึ่งในสาม อี พี ไม่มีหนึ่งในสาม อี พี เนาะ ตัวล่างที่ไม่ชน หนึ่งในสาม อี พี เนาะ เขียนผิด แต่ชนใน อี พี ที่สี่ถึงแปดเนาะ แต่ชนใน อี พี ที่สี่ถึงแปดที่ที่ติดกากบาทเนาะ ที่กากบาทสี่ถึงแปดนี้มาชนกันนั่นเองที่มีชน กากบาท ที่เผื่อไว้ เผื่อว่า สาม อี พี นะไม่มี อี พี ไหนที่มาสักสูตร ไม่มีไม่ไม่มีมาสัก อี พี นะมันก็อยู่ในกลุ่มกากบาทนั่นเองนะครับเนาะ อี พี ที่สี่นั่นเอง ที่ห้า ตามนี้ อี พี ที่หกก็ตามนี้นะครับ ใครเห็นที่มาของตัวเลขก็ไปดูใน อี พี นั้นๆนะครับ กดเข้าไปที่หน้าช่อง กดเข้าวิดีโอก็จะเห็นคลิปทั้งหมดนะครับเลือกดูได้นะที่มาของตัวเลขเป็นมาอย่างไรนะ อันที่เจ็ดเนาะ ที่ที่แปดอ๋อลืมอันนี้ผิดเนาะอันนี้จะเป็น ตัวนี้จะเป็นสีชมพูเนาะ สองตัวนี้เป็นสีชมพูเนาะมันชนสองเนาะลืมอันนี้เขียนอันนี้อันนั้นผิดเนาะ นี่แก้ไขอันนี้เป็นสีชมพูเนาะอันนี้อันนี้สีเหลือง ตัวนี้กับตัวนี้จะเป็นสีชมพูนะ นั่นเอง อันนี้ก็คือที่มาของ ที่ไม่ติดหนึ่งในสาม อี พี นั่นเอง ชนรวมแล้วสาม อี พี ชนรวมแล้วสี่ อี พี อันนี้ชนรวมต่างหากเนาะ อันนี้ไม่ติดหนึ่งในสาม อี พี คือใน อี พี ที่สี่ถึงแปดที่ชนที่มีชนกันนะ นั่นเองอันนี้มีชนสอง อี พี มีสอง อี พี สอง อี พี มีชนสาม อี พี มีชนสี่ อี พี มีชนสาม อี พี นะครับ นั่นเองนะครับ แล้ววิธีการคัดให้ได้น้อยชุดถ้าเราชอบ อี พี ไหนชุดไหนสูตรไหนแล้วก็เอา อี พี นั้นมา มาวัดใจวัดดวง เลยก็ได้นะครับตามใจชอบเลยนะครับ ในสไตล์ของผมจะลองคัดดูให้มันได้น้อยชุดเนาะ ผมจะใช้ใช้ใช้ ใช้แต้มก่อนใช้แต้มก็ได้เอาเนาะ แต้มล่างไม่ได้ลงทั้งวันนี้มันหลุดเยอะแล้วเนาะ เดินดีๆเสือกหลุดเนาะแต้มรวมทั้งตารางเนาะไม่สุด เดินมาแล้วก็หลุดไป เมื่อที่หลุดสามสูตรนี้ เข้ามาสูตรนี้เนาะหกบวกหนึ่งได้เจ็ดนั่นเองแต้มเจ็ดเข้าเฉพาะสูตรนี้ เอง วันนี้ก็เลย ว่าจะปรับใช้ก็ ใช้สูตรเดียววันนี้ใช้สูตรเดียวมันเป็น อี พี สุดท้ายเลยพี่สรุปเลย แล้วก็อีก สูตรไม่เด่นก็เป็นตัวเด่นซะงั้นนะเจ็ดเนาะมันจะแล้วเข้าเจ็ดแต้มเจ็ดหกบวกหนึ่งได้เจ็ดมาพอดีเลยผิดเลยวันนี้ นี่ก็ผิด ห้าสูตรผิดไป ผิดไปตั้งสี่สูตรเนี่ยก็เหลือสูตรเดียวเนาะ ก็เลย วัดเอาสูตรเดียวนี่แหละที่มันมาเนาะไม่รู้ว่า สูตรอื่นพักไว้ก่อนเนาะ แต้มล่างที่มีแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่เจ็ดเนาะที่ไม่มีในนี้ก็คือห้ากับหกเนาะ ไม่มีในแต้มล่างกับหกฉะนั้นบวกกันได้ห้าหกก็คัดออกไปเลยนั่นเองง่ายๆเนาะ บวกกันได้ห้าหกผมจะคัดออกเนาะเขาให้มันเหลือน้อยชุดดังนี้นะครับตามสไตล์ของผมเองนะครับใครมีเทคนิคอะไรก็คัดเอาเองนะครับ ที่มีห้ากับหกเนาะ บวกกันแล้วห้ากับหกเจ็ดบวกแปดได้ห้าอันนี้ผมคัดออกนะ เจ็ดบวกแปดได้ห้า บวกกันได้ห้ากับหก สี่บวกหนึ่งได้ห้าอันนี้ผมคัดออกนะ อย่างนี้เนาะ บวกกันแล้วได้ห้ากับหก อย่างนี้เนาะ ห้าบวกหนึ่ง หนึ่งบวกห้าได้ห้าผมคัดออกที่ตัวนี้เนาะ ห้ากับหก อันนี้ก็ห้าฮะ ห้าบวกศูนย์ได้ห้าคัดออกห้ากับหกเนาะ อย่างหนึ่งคัดออกแล้วเนาะหนึ่งวิธีหนึ่งสูตร และตัวที่ผมจะคัดออกก็ วัดไปเลยไม่รู้เนาะอ่าผมวัดไปเลยเนาะ เอา อี พี ที่ อี พี ที่สองเนาะ อี พี ที่สอง ที่สองใครเห็นใครใครดูใน อี พี ที่สองก็จะเห็นเนาะว่า สี่หนึ่งกับสี่สอง จับคู่แล้วชอบมาด้วยกันนั่นเองนะครับ จับคู่แล้วก็ชอบมาด้วยกันอย่างหนึ่งนะนั่นเอง เอง ก็ เจ็ดแปดเก้าหนึ่งจับคู่ที่ชอบมาด้วยกันผมจะวัดไปที่ อี พี ที่สองด้วยเนาะ ต้องมีในกลุ่มนี้นั่นเอง เอง เจ็ดแปดเก้าหนึ่งสามสี่หกนั่นเองสามสี่หกกับคู่กันเนาะ ให้ทีละตัวก็ได้เนาะ ผมจะ วัดไปที่ อี พี นี้ด้วยกลุ่มนี้นั่นเอง เก้าห้าติดไหมเก้าห้าติดเนาะ สามเจ็ด สามเจ็ดติดนะครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งไม่ติดนะครับเจ็ดหนึ่งมันมันอยู่แถวเดียวกัน แถวเดียวกันได้ผมกล้าออกนะครับเจ็ดหนึ่ง แถวเดียวกันเจ็ดหนึ่งผมจะไม่เอานะครับ แถวเดียวกัน เก้าแปด เก้าแปดอยู่แถวเดียวกัน ผมจะคัดออกนะ เก้าแปดแถวเดียวกัน หนึ่งหก หนึ่งหกออกมาแล้วแต่ว่า มีคนละแถวอาจจะมาได้ สี่เจ็ด สี่เจ็ดคนละแถวนะครับ สี่เก้า เก้าคนละแถว เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์คนละแถว สองเจ็ด ไม่ติดสองนะครับฉะนั้น สองไม่มีผมจะคัดเลขสองออกนะครับวันนี้เนาะติดสองคัดออกเลย ติดสองคัดออกก็คือ สองเนาะ มีสองไหมมีตัวเดียวเองสองเนาะ และ สองเก้า สองเออนี่สองคัดออกเลย สองเก้าก็ ไม่มีคู่นี้นั่นเอง นั่นเองแต่ถ้าคู่นี้หลุดนะ ตกกากบาทมันจะออกนะ เองถ้าถ้าสูตรถ้าสองศูนย์นี่หลุดศูนย์ศูนย์หนึ่งกากบาทนี่จะหลุดจะมันจะมาในที่กากบาทอันนี้ ผมจะวัดไปเลยนะวัดคัดออกไปเลยเนาะ พิจารณาหมายถึงว่า มันต้องไม่หลุดนั่นเองนะครับถ้ามาหลุดเมื่อไหร่ก็จะอยู่ ในพวกกลุ่มกากบาทนั่นเองนะครับ สูตรที่ผมยกมานะถ้าหลุด กากบาทมันจะอยู่ในที่กลุ่มกากบาทนะครับ ลองดูและ ที่จะคัดออกอีกตัวก็คือสิบหน่วยล่างสูตร อี พี ที่หนึ่งเนาะ อี พี ที่หนึ่ง ที่หนึ่งอ่อนสุดศูนย์กับสามเนาะ ศูนย์กับสาม ที่ไม่น่า น่าจะคัดออกเพราะเหตุใด อี พี ที่หนึ่งกับ อี พี ที่สามเนาะหนึ่งกับ อี พี ที่สาม ปั๊บ อี พี ที่หนึ่งที่สาม อี พี ที่หนึ่งก็สี่สูตรแล้วเนาะ อี พี ที่สามอีกสามสูตร ก็จะเป็นเจ็ดสูตร สูตรนี้ไม่ไม่ติดศูนย์สามเนาะอะไร ไม่มีนะ ไม่ใช่ไม่เด่นนะไม่มี ไม่มีไม่มีศูนย์สามไม่ใช่หมาย อาจจะมาก็ได้แต่ไม่มี กำลังมันจึงอ่อนนั่นเอง ศูนย์กับสามไม่มีในสามสูตรนี้ แล้วก็ไม่ชนด้วย นั่นเอง เจ็ดสูตรมันน่ามันน่าจะมาสองสูตรขึ้นไปนะครับเจ็ดสูตรมันน่าจะมาสองสูตรขึ้นไปเจ็ดสูตรเนาะอันนี้อันนี้สามสูตร อันนี้สี่สูตรเจ็ดสูตรมีแค่ตัวเดียวศูนย์กับสามถ้าติดศูนย์กับสามผมจึง คัดออกนั่นเองนะครับในตามสไตล์ของ ผมเองนะครับติดสามกับศูนย์ สามกับศูนย์นี่คัดออกนะครับ ถ้าใครไม่คัดออกก็ไม่ ไม่เป็นไรนะครับถ้ามันชนเด่นของท่านก็ให้เลือกเอานะครับ อันนี้ผมจะคัดออกตาม ความคิดของผมเองนะครับนี่คือมันไม่น่าจะมา ในสองตัวล่างนะครับ ไม่น่าจะมา ไม่นำไม่ได้หมายถึงว่ามันจะมาไม่ได้นะไม่น่าจะมาอันนี้ <laughs> ไม่น่าไม่น่าจะมานั่นเองตามสูตรเนาะ ถ้าสูตรหลุดเยอะเมื่อไหร่ มันก็มาได้นั่นเองถ้าสูตรมันพิจารณาไปตามสูตรก็คือ มันไม่น่าจะมาว่าไปตามสูตรนั่นเองนะครับ ถ้ามันมาเมื่อไหร่ สูตร หลุดกระจุยกระจายนั่นเองนะครับเนาะ เก้าออกเก้าเก้าออกสามกับศูนย์ ติดสามติดศูนย์เก้าออกเนาะ เก้าออกเลยศูนย์กับสามนี่ที่น่าจะมาที่สุดเนาะในกลุ่มพวกกากบาทเนาะ กับสามมาเองนะครับ ออกแล้วเนาะแล้วก็ ชุดไหนอีกที่ ผมน่าจะวัดดวงนะน่าจะเป็นชุด ชุด ชุดจับคู่ วัดไปที่จุดสูตรจับคู่อีก วัดไปเลยนะขอให้ไม่หลุดก็พอเนาะถ้าไม่หลุดมันถึงจะได้ตัวน้อยตัวเนาะ แต่ถ้าคัดไม่หลุดถ้าคัดหลุดเนาะจะอยู่จะอยู่ในกากบาทนะ อี พี ที่สี่ด้วยผมจะวัดดวงเนาะ แล้วละหนึ่ง อี พี หนึ่งถึงสามเราเลือกแล้ว อี พี ที่สี่อีกอีกเนาะหนึ่งถึงสามก็ผมคัดแล้วเนาะ อี พี ที่สี่ก็คือ ต้องมาในสูตรจับคู่ด้วยนะครับเนาะมาในสูตรจับคู่ด้วย มันยังไม่หลุดไงสูตรนี้ยังไม่เคยหลุดนะดิ สูตรจับคู่นี้ไม่มีหนึ่งกับสี่นะครับเนาะ ไม่ติดหนึ่งกับสี่นั่นเอง ไม่มีหนึ่งกับสี่ เออศูนย์สองสามสี่ไม่มีห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งไม่มี ฉะนั้นผมจึงคัดเลขหนึ่งกับสี่ออกนะครับ วัดใจเลยนะครับ ถ้าสูตรไม่หลุดจึงจะได้ตัว หนึ่งกับสี่ผมคัดออกนะในนี้นะที่ติดหนึ่งกับสี่ นะ หนึ่งกับสี่นะครับหนึ่งกับสี่ผมคัดออกเนาะ ยกเว้นแต่สูตรหลุดนะครับถ้าสูตรหลุดจะอยู่ในกลุ่มกากบาททันที หนึ่งกับสี่ผมคัดออกไปแล้วนะหนึ่งกับสี่หนึ่งกับสี่ คัดออกไปตามสูตร ที่น่า จะเดินต่อนะครับ ผมก็ไม่รู้สูตรไหนจะเดินต่อนะ ไม่รู้สูตรไหนมันจะเดินต่อเหมือนกันนะครับ ว่าไปตามสูตรที่มันน่าจะมาถ้ามันน่าจะเป็นไปได้ อันนี้ก็ยังไม่เคยหลุดนะครับหนึ่งกับสี่คัดออกนั่นเอง ตีหนึ่งตัดตีหนึ่งติดสี่คัดออกแล้วครับสี่ ตีหนึ่งตัดสี่ตีหนึ่งติดสี่คัดออกไปแล้วนะครับ ครับ เบิ้ลนี่ยกไว้เนาะเผื่อใครอยากใช้นะ เบิ้ลมีแค่สองสูตรเนาะแค่สองชุดเจ็ดเจ็ดกับหกหกก็ยกไว้แล้วกันเนาะ เผื่อมีใครชอบเบิ้ลเนาะเบิ้ลจะไม่ตัดในหกเจ็ดเจ็ดกับหกหกเนาะใครชอบเบิ้ล เอง ใครชอบเบิ้ลยกไว้เนาะ เบิ้ลมีสองชุดนี่แหละที่น่าจะมานะ เอาละเบิ้ล เฮ้ยมันมีอีกตัวหนึ่งเนาะ ตัวหนึ่งมันอ่อนสุด กับสอง อี พี นะ ผมจะคัดสอง อี พี ออกด้วยนะที่ยกกำลังเลขสองเลย สอง อี พี ไม่น่าจะมานะ ผมคิดว่าน่าจะมา สาม อี พี ขึ้นไปนะครับสอง อี พี มันน้อยเกินนะผมคัดออกไปเลยนะ มันมาได้นะถ้าสูตรมันหลุดเยอะมันก็จะมาสอง อี พี แต่ว่าสอง อี พี ผมจะไม่ใช้นั่นเองจึงคัดออก แปด อี พี มาสอง อี พี อย่างนี้ผมคัดออกเนาะสอง อี พี มี สอง อี พี สอง อี พี คัดออกคัดออกสอง อี พี ตัวนี้จึงคัดออกด้วยนั่นเองนะครับแถวสุดท้ายนี่มีตัวเดียวที่น่าจะมานะ สาม อี พี หกหกเนาะเหมือนเนาะ อันนี้ที่ไม่ติดใน หนึ่งในสาม อี พี เป็นสูตรกรรมการของเรานะ สี่ถึงแปด อี พี ก็คือหกหกเนาะ ดีนั่นเองท่านถ้าหนึ่งถึงหนึ่งสาม อี พี ไม่มาก็จะมีตัวนี้นะชุดเดียวที่น่าจะมาที่สุดนั่นเองนะครับ และอีกหนึ่งวิธีการนะครับโอ้นี่ เต็มห้าเต็มหกตัวนี้ก็ออกด้วยนะผม เก้าหกได้ห้าเนาะ เต็มห้าเต็มหกนะครับเต็มห้าเต็มหกคัดออกนั่นเอง ไม่ติดแต้มล่างแล้วก็ แต่ว่าอีกสักหนึ่ง อี พี เนาะ สี่สี่ อี พี แล้วเนาะ เอา อี พี ที่ที่ห้าเอาสักห้า อี พี ผมว่า ไปห้า อี พี แล้วกันนะครับห้า อี พี อี พี ที่ห้าจะเป็นสูตรมาครบที่ผมเลือกมาสามสูตรนะครับ อี พี ที่ห้าสูตรมาครบล่างจะวัดแบบนี้นะ จะไม่วัดทีเดียวสองนะ ให้ติดสามห้าหกมาสามห้าหกเจ็ดมาสักหนึ่งถึงสองตัวนะหนึ่งตัวก็ได้สองตัวก็ได้นะ เองถ้าเน้นสองตัวเกิด มันมีสูตรได้หลุดมาแค่ตัวเดียวอย่างนี้เนาะ มันก็ยังจะ มีหวังอยู่กับตัวอื่นดูนะครับ สามห้าหกเจ็ดติดเด่นล่างสักหนึ่งตัวนะครับเด่นล่างเด่นมาอย่างน้อยมาหนึ่งตัวเนาะสามห้าหกเจ็ดเด่นล่างเนาะ สามห้าหกเจ็ด จาก อี พี ที่ห้าครับไปสูตรมาครบนะ เองถ้าสูตรไม่หลุด มันจะมาทั้งสองตัวนะ แต่ถ้ามีหลุดถ้าไม่หลุดหลักได้หลักหนึ่งอย่างนี้เนาะมันยังจะมาหลักได้หลักหนึ่งสามห้าหกเจ็ดเนาะ ตัวไหนที่ไม่ติดสามห้าหกเจ็ดก็ออกได้เลยนะครับ สามห้าหกเจ็ด เอาแล้ว สามสามห้าหกเจ็ด เจ็ดห้าห้า สามห้าหกเจ็ดนะครับสามห้าหกเจ็ด หก หก ห้าหกเจ็ด เราจะเอาอะไรคัดอีกนะครับ ทำอะไรน้อยชุดเราจะคัดอย่างไรอีกนะครับ ติดสามห้าหกเจ็ดแล้ว คัดด้วยวิธีไหนอีก ถึงจะได้น้อยชุด ทำศูนย์ออกไปแล้วแต้มออกไปแล้วเนาะแต้มห้าแต้มหกคัดออกไปแล้ว ห้าแต้มหกคัดออกไปแล้ว อันไหนอีก อ๋อ ดูตามหลักให้ก่อนเนาะดูตามหลัก อี พี ที่ห้าลืมเนาะ อี พี ที่ห้าไหนล่ะ อี พี ที่ห้า อี พี ที่ห้าอยู่ไหนที่ห้า คัดอีกแบบหนึ่ง อี พี ที่ห้าคัดได้สองแบบ หรือเปล่า อี พี ที่ห้าคัดสองแบบเนาะ หนึ่งกับสี่ไม่มาเราคัดออกแล้วเนาะ อี พี ที่ห้าเนาะ ไม่ใช่ อี พี ที่สี่ หนึ่งกับสี่ไม่มีเนาะคัดออกไปแล้วแล้วคัดอีกแบบหนึ่งก็คือ มันจับคู่ แล้วมายังไม่หลุดเหมือนกับ มันมาเหมือนกับ อี พี ที่ที่ เหมือนกับ อี พี ที่สองเนาะ จับคู่แล้วมาเหมือน อี พี ที่สองเลย จับคู่แล้วชอบมานะหลุดเพียงหนึ่งงวดเนาะพี่ ตรงนี้ ตอนนี้ยังไม่เคยหลุดเนาะ จับคู่แล้วมายังไม่เคยหลุดนั่นเองนะครับก็ลองเอาแถวนี้ ก็คือกลุ่มนี้เลยนะนี่มาวัดมาคัดออกเนาะ เจ็ดห้าเจ็ดห้าเจ็ดห้ามีเนาะ เจ็ดหกเจ็ดหกมีนะครับนี่ จับคู่แล้วมานะมาต้องมาแถวละตัวนั่นเองนะครับเนาะ เก้าห้า เก้าห้ามีนะครับสีชมพูเก้าห้ามีนี่นะ นี่คือเก้าห้ามานะครับ อันนี้คัดออกหมดแล้วเนาะแถวชมพูเนาะสีชมพูคัดออกหมดเลยนะเหลือเก้าห้าตัวเดียวนะครับนี่สีชมพูเนาะ และ สีเหลืองเรา เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดหกหกมันมีด้วยนะเบิ้ลเนาะ ให้ยกไว้เลยเบิ้ลเบิ้ล เจ็ดเจ็ดกับหกหกก็ยกไว้นะมันมีอยู่ ถึงที่อย่างอื่นมันไม่มีแต่ว่ายกไว้ก่อนว่าสุดท้ายแล้วกัน ก็เจ็ดเก้ามีไหม เจ็ดเก้ามีนะครับเจ็ดเก้ามี เก้ามีนี่แต่อันนี้แม่นี่ไม่มีนะลืมไปเนาะ เราดูตารางดีกว่าเจ็ดเก้ามาแถวเดียวกันนะครับในพีสองมันต้องมาอย่างละแถวละตัวเนาะ เจ็ดเก้ามีแถวนี้เจ็ดเก้าคัดออกนะเพราะมันมาแถวเดียวกัน ไม่มีเจ็ดเก้าตรงนี้เองเพราะว่าจับคู่เริ่มชอบมานั่นเอง นั้นเจ็ดเก้าจึงคัดออกนะครับเนาะ เจ็ดเก้าจึงคัดออก เนาะนี่คัดออกนะครับเนาะแล้วก็ ห้าหกไม่มีในแถวนี้นะครับ อย่าลืมดูให้ละเอียดนะ ห้าหก ห้าหกมาแค่แถวเดียวแถวนี้ไม่มีห้าเลยหกอันนี้เพราะมันชอบจับคู่แล้วมาได้เอง สี่หนึ่งสี่สองจับคู่แล้วมาห้าหกไม่มีในแถวนี้เอง คู่ห้าหกผมก็คัดออกเองนะครับ เอง แต่เว้นแต่สูตรหลุดถ้าสูตรหลุดก็จะอยู่ใน ก็จะอยู่ในพวกที่เรากากบาทออกแหละจะมาที่ถ้าสูตรที่ผมยกมา แล้วมันหลุดมันจะอยู่ในที่เรากากบาทนั่นแหละนะครับ เนี่ย แปดห้า แปดห้ามีนะครับอย่างละแถวเนาะ เนี่ย นี่ก็มีอย่างละแถวนั่นเอง นี่แถวอยู่ แล้วก็ ตาออกหมดแล้ววันนี้ ออกหมดแล้วไปหก ไปหกมีอย่างละแถวแล้วก็ ไปหกมีอย่างละแถวนั่นเองนะครับ เอาแค่นี้นะ แค่นี้เราไม่เอาเยอะ มันมีตรงอีกสาม อี พี ไม่เป็นไรสาม อี พี ก็รวมกันอยู่ในกลุ่มนี้แล้วล่ะ ขยายแล้ว เน้นๆ อี พี ที่หนึ่งถึงห้านะ อี พี ที่หนึ่งถึงห้าชนกัน นั่นเอง ก็จะได้ตามนี้เนาะ ที่เหลืออยู่ก็คือ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ที่น่าจะมาล่าง เนาะ ในกลุ่มสีเหลืองก็จะเป็น แปดหกแล้วก็ แปดห้านะครับ เจ็ดเจ็ดเนี่ยนี่เจ็ดเจ็ด สามชุดนี้แล้วก็ อันดับที่สี่หกหก อันดับหนึ่ง นะ สรุปล่างลง อี พี ตามนี้เนาะ อันดับหนึ่งให้ไปที่ เจ็ดห้าเนาะ กับเจ็ดหกสองตัวอันดับหนึ่ง นี่คือเป็นอันดับหนึ่งที่น่าจะมาครับล่างเนาะ จะมาไหมไม่รู้เนาะ นี่ ห้ากับเจ็ดหก อันดับสอง อันดับสองก็เป็นเก้าห้านะข้างล่าง เน้นล่างนะ บนยังไม่ลงนะครับนี่เน้นล่างเนาะ อันดับสองเก้าห้า อันดับสาม เจ็ดเจ็ดแปดห้าแปดหกนะครับ อันดับสี่ หกหกนะครับ สรุปล่างรวมทุกรวมทุก อี พี ทุกสูตรก็ได้ตามนี้นะครับท่านผู้ชมชอบ สูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นชอบ อี พี ไหนก็เลือกใช้ อี พี นั้นนะครับ ชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ ไม่ต้องเลือกตามผมก็ได้นะครับ ผมอาจจะหยิบ ไม่ถูกสูตรก็ได้นะครับ ถ้าผมจะยกขึ้นมาถูกสูตรแล้วก็ มันก็อยู่ในวงกลมนี้นะครับหนึ่งชุดสองชุดสามชุดสี่ชุด ห้าชุดหกเจ็ดชุดนี้นะครับ เรียงตามอันดับหนึ่งที่ว่าเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอให้สมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่าน จงโชคดีครับ